ขอบคุณครับนะครับวันนี้อาจจะเจาะเร็วไปหน่อยมันเครื่องมันห่อน
หลงหลง
ครับ
ผมก็หลงคือกันห้องว่าเป็น
เครื่องห่อนวะเจาะเร็วหมด
ม่วงว่าเป็นนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเออโอ้โห อะไรเนี่ย มันกินได้ป่ะครับ ฮะ โอ้ไม่อันตัวนี่ ว้าว
มันเป็นอมยิ้ม
ว้าว
เป็นอะไร
มาไว้ก่อน พูดกับพี่เข้าไปสิ
ทำไมคุณมากระซิบแบบนี้ วันนี้ก็นำซิงเกิล
พูดความในใจกับพี่เขาสิ
ความในใจ ฮะความในใจที่อยากจะบอกพี่ๆทุกคนก็คือ ผมรักพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับ เอ้าผมพูดแล้ว
คุณพูดอะไรนะเมื่อกี้
<laughs> ผมรักพี่ๆทุกคนมากๆเลย
แล้วคุณมีรักใครเป็นพิเศษไหม
อ๋อ ผมก็รักอาจารย์นักดนตรีทุกๆคนเลยครับ
อ่ะ อาจารย์นักดนตรีอ่ะครบทุกคน
ครับ
แล้วมีรักใครนอกจากอาจารย์นักดนตรีไหมคะ
อ๋อ อันนี้คือดูแลผมอย่างดีมากเลยเต็มที่มากๆเลย
ครับครับ ครับ
พี่ป๊อปกับพี่เข้มครับ
แล้ว นอกจากพี่ป๊อกกับพี่เข้มคุณรักใครพิเศษไหมอ่ะอ่ะ
อ๋อ
พี่อบเชยตัดออกตัดออกพี่อบเชยตัดออก
เอ้า
อ่ะ หมดคันก็มีแค่เราแล้วคราวนี้ คุณรักใครเป็นพิเศษอีกไหมครับ
อ๋อ
อ่ะเอางี้งี้
มีมี
คุณค่อยตอบนะแล้วก็เอาหัวลงมาอ่ะค่อยๆตอบโอเคเอาหัวลงมา
ทำไม
อ่ะเอาหัวลงมาแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะค่อยๆตอบ
แล้วทำไมต้องเอาหัวลงโอ๊ย
ตอบ ตอบเถอะอ่ะตอบตอบ
ทำไมตอบไปเลยอันนี้ก็อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ถือว่าเป็นคนที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอด แล้วก็เขาคอย ดูแลทุกๆอย่างเลยรวมทั้งเก็บบ้าน
ครับ
แล้วก็
บอกออฟแท้ๆ
อะไร
รถเราแหม
ออฟมาแล้วใคร
ออฟเข้าไปอยู่อีกคันหนึ่งแล้วตัดเขาออกไป จะบอกนะ ว่าคุณ เบาะรถพี่เข้มอีกอ่ะ
ฮะ
เอาเถอะเอาผมเถอะ
เอา อ๋อ
ในชีวิตคุณคุณไม่เคยคิดถึงผู้ชายคนนี้เลยเหรอ
ก็ เอา คุณไม่เคยเห็นเหรอว่าเขาเรียงลำดับขึ้นไปเรียงลำดับขึ้นไป
คุณไม่เคยคิดถึงใจผู้ชายคนที่อยู่กับคุณมาตลอดเลย
อันนี้คือผมยังพูดไม่จบนะแล้วคุณก็ไปคิดเองแบบนี้
อะไรนะ เอาอีกแล้ว บ่ได้ยินอีกแล้วย่างเขาบอกแบบนี้ เอาไปลง TikTok เขาเลยจะมากูปึกอีกแล้ว พูดอะไรนะ
ฮะ
นี่ไงเวลาเขาพูดสำคัญสำคัญก็กรีดกรีดกรีดอย่างเดียว คุณพูดอะไรนะ
แล้วพูดพูดจะไปโทษพี่เขาได้ยังไงเนี่ย
อะไรคุณพูดอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ก็ผมว่าผมก็ก็ไล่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 ขึ้นไปไง
อ่าอ่า อ่า
อ่าแล้วก็ผมยังพูดไม่จบแล้วคุณก็แทรกขึ้นมาแล้ว
อ่า อ่าโอเคอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ
พอละ
อีกคนหนึ่ง
พอละ
พี่ครับยกลำโพงฟาดหัวผมสิ
อย่า มันแพง
ไม่ห่วงหัวอีก
ก็ ก็คุณก็เหมือนกันคุณคุณก็คือเพื่อนที่ร่วมเคียงข้างผมมาตลอดเลย
อ่ากอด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 แล้วพูดกอดแล้วพูด
ทุกคนเขาจะไม่ให้กอด <laughs> นี่กอดกอดแล้วพูด
ก็กอดแล้วพูดผมเป็นคนที่ขาดขาดความอบอุ่น
อ๋อ เออแกก็อุ่นด้วย
กอดเหมือนเดิมกอดตรงนี้
โอ้ย
เร็วๆแล้วก็พูด
ก็คุณก็
แล้วตีคอมา
มีการสั่งดนตรีคอยด้วย
ครับ
ก็คนสุดท้ายที่อยากจะบอกก็ ผมก็ ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นห่วงคุณตลอดช่วงทุกช่วงเวลาเหมือนเดิมทุกช่วง
ไม่ไม่ไม่เอาผมได้ไหมเอาหนูได้ไหมเอาหนูหนู
หนูอะไรอีก
ไม่ มัน อ่ะอย่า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 คิดซะว่าคุยกับผมอ่ะคิดซะว่าคุยคุยกับพ่อกับแม่อ่ะหนูหนูอ่ะอ่ะโอเคโอเคอ่ะ
อ๋อให้ให้ผมเรียกคุณเป็นแม่ได้ไหม
ไม่ไม่เอาแค่หนูเอาแค่หนูมาใช่อ่ะ
เอา
เวลามันจะหมดก่อน
อ๋อ ก็ นุกธนดลก็ถือเป็นคนหนึ่งที่ร่วมเคียงข้างมาตลอดเวลาเวลาที่นุกเศร้าบางครั้งไปอาจจะไม่ได้แสดงออกให้ทุกคนเห็น แต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่ไปจะไม่เป็นห่วงเขา ทุกๆช่วงเวลา เราอยู่ด้วยกันตลอด ผมก็รักและเป็นห่วงคุณเสมอ อ่ะ
นี่นะที่จะพูด
แค่นี้
ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก
อันนี้
พูดแค่นี้เราก็ทำให้เรามีชีวิตต่อไปอีกสิบปี
แล้วแล้วถ้าหมดสิบปีแล้วเหรอ
เอาก็ ก็ต่อต่อไปกว่าสิบปีไงเพราะในอนาคตผมกับคุณผมก็วาดฝันไว้แล้วแหละว่าผมจะยังไงยังไงนะ
โอ้ย
ผมก็ยังจะเป็นคนเดิมนี่แหละที่ยังคอยอยู่เคียงข้างคุณคอยนั่งรถกับคุณไปกินข้าว
แล้วคุณจะนั่งรถกับผม <laughs> อีกแล้ว
ขอบคุณนะที่ขับรถพาเขาไปกินข้าวทุกวันเลย
เพิ่งมีเมื่อวานที่เขาไปยืมรถพี่สิงห์มาแล้วขับรถให้นั่ง
ทั้งวัน
ทั้งวัน <laughs> โอ้ยชีวิต
บนบนรถในห้าง โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้เรามีซิงเกิลคนละหนึ่งซิงเกิลมาให้พี่ๆได้ฟังกันนะครับ
ใช่ แล้ว
เดี๋ยวให้ไปร้องก่อนดีกว่า
โอเควันนี้ผมก็
นะครับ
นำซิงเกิล แรกในชีวิตของผมช ชีวิตแรกที่ถือเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเลย
ตอนตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเหมือนซอมบี้มากเลย
คุณระวังนะ ระวังหัวคุณสุบลงไปนะ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าบนดวงจันทร์ตอนนี้ก็ทะลุห้าล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกๆการรับชม
ขอบคุณครับ
ร้องได้ร้องช่วยกันดังๆเพื่อฉลองห้าล้านวิวไปพร้อมๆกันนะ
ห้าล้านวิวบนดวงจันทร์
มองบนท้องฟ้า คืนที่มีแสงดาวพร่างพราว มองบนดวงจันทร์ มีคนที่ฉันรอหรือเปล่า ใจ ก็ลอยไป ถามว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด คนที่หัวใจ ออกตามหา มาเนิ่นนาน อาจเพราะว่าในโลกนี้ ไม่มี ไม่มีคนที่เคียงข้างกัน หรือว่าในโลกนี้ ไม่มี บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใดมา อยู่บนดวงจันทร์ อยู่ในโลกนี้นี่หรือเปล่าจะอีกยาวนานสักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป ครับ ฟ้าอาจจะรู้ อยู่ที่ไหนช่วยบอกฉันที รอคอยอยู่อย่างนี้ เหงาเหลือเกินแทบทนไม่ไหว อาจเพราะว่าในโลกนี้ ไม่มี ไม่มีคนที่เคียงข้างกัน หรือว่าในโลกนี้ ไม่มี บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน คนจนใจเหนื่อยล้าสอหาแทบขาดใจ แต่ทำไมยังค้นไม่เจอ อยู่ในโลกนี้ มีหรือเปล่าจะอีกยาวนานสักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝัน ไป เราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป ขอบคุณครับ
เอ้าแมงเตะแมววะ ตาขอโทษนะ เมื่อกี้บายบายเขาก็ได้ร้องหนึ่งซิงเกิลแรกของเขาไปแล้วนะฮะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆน้องๆมากๆเลยนะครับผมที่ นะครับมาชมนะครับพวกเรานะครับชาวสิงห์มิวสิก มีใครบ้างนะ นุกปาย
ออฟสเตทฟัน
ออฟเซตปัตพี่วีพนมบุไทย
แล้วก็เตะตะกู
น้องเตะตระกูลต่อนะครับผมวันนี้ครบครบรถแน่นอนไม่ว่าจะมันไม่ว่าจะ
ใช่
ตลกไม่ว่าจะจิ้น
หมอ หมอลำแปดหลอดก็มาวันนี้
มาเราไปรอก็มานะครับผม
ใช่
ขอบคุณมากๆนะครับช่วงท้ายๆอยู่กับนุกกับปายนะ นุกก็มีผลงานเพลงหนึ่งซิงเกิลครับซิงเกิลล่าสุดเอามาฝากพี่น้องครับผมผลงานเพลงชื่อผลงานเพลงอะไรนะ ร้องกันได้ไหม ถ้าร้องกันได้ช่วยกันร้องนะครับผมร้องดังๆเลย คู่ขนานครับ น้อยใจได้โชคชะตาที่เขาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวใจ สุดยอดมาก ที่อยากสมหวังอยู่เด้ ร้องได้ช่วยกันร้องนะ ใครร้องไม่ได้โบกไม้โบกมือนะครับ คือจังโชคชะตากำลังเล่นโก เห็นให้เฮาสองคนคือทางขนาน หักกันซ้ำได้ แต่สุดท้ายก็ต้องเอาอสานคือจังทางขนานน้อยใจเด้นอ แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้า แกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ ให้เฮาหักกันแต่บ่ได้กลอ น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวใจได้หักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความหักเขาสอง อยากสมหวังอยู่ดีอย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหมุนมองซอยเห็นแก่หักเอาสองแน่เป็นอย่าง แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้า แกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ ให้เฮาหักกันแต่บ่ได้กลอ น้อยใจในชอบ สุดยอดมาก อยากสมหวังอยู่ดีอย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหมุนมองซอยเห็นแก่หักเฮาสอง น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวจากได้หักแค่นั้นแต่ถือเพื่อนกีดกันความหักเฮาสอง อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหมุนมองซอยเห็นแก่หักเฮาสองแน่เป็นอย่าง เปิดทางให้หักเขาสมหวัง บ่อยากเป็นคือจัง กับทาง ดา ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ผลักดันนุกและปายเด้อ ขอบคุณที่รักน้องทั้งสองคนนะฮะขอบคุณจากใจจริงๆครับพี่ๆครับผม เอาที่สบายใจ
มวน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 
มวนมวนมวน อะไรครับอะไรครับ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ
ทำไมมีแค่นี้เหรอ
อะ
ทำไมมีแค่นี้เหรอ
ก็ไม่ไม่คือ เราสองคนปฏิบัติด้วยกันแบบนี้อยู่บ้านกันตลอดไงมันก็ไม่รู้ที่จะเอาอะไรออกมาแล้วครับ
เอา เอาเอาอีกสักหน่อยไหมเอาอีกสักหน่อยไหม
อะไรครับพี่อีกแล้วเหรอ
เอาอีกสักหน่อยเอาอีกแล้วครับ
เอาอะไรอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
มิติใหม่ของการถ่ายรูปนะครับมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับต้องเตรียมกล้องวิดีโอหรือภาพนิ่งนะครับผมจะเริ่มจากมุมนั้นนะครับก่อนที่จะส่งท้ายเวทีนี้นะครับไปเริ่มจากมุมนั้นเลยนะครับมิติใหม่ของการถ่ายรูปไปชมกันครับ มาจุดแรกครับมาจุดแรกตรงนี้เลยครับผม เชิญครับนุกและปายนะครับ จุดแรกนะครับ จุดแรกนะครับถ่ายรูปยังไงนะครับ อ่ะ จับมือกันยังไงให้ถ่ายรูปแล้วสวยนะครับผมให้โจทย์คุณนะครับนุกและปาย ขอซาวหน่อย ซาวแบบไหน จับมือครับจับมืออย่างเดียวนะครับจับมือกันยังไงครับให้ถ่ายรูปแล้วสวยนะครับผม ปายต้องสวยนุกต้องหล่อนะฮะ เอาแล้วแต่แล้วแต่ นับหนึ่งถึงห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าได้ทุกมุมแล้วนะครับได้ทุกมุมแล้ว แถมอีกโอ้ เอาโอเค มุมไหนมุมมุมตรง เอาตรงไหน อ่ะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวค่อยมานี่เนาะ เอาตรงนี้ให้ได้ทุกมุมครับได้ทุกมุม อันนี้อิสระเลยอ่ะเอาอิสระเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าตรงกลางครับทีนี้ตรงกลาง โจทย์ใหม่โจทย์ใหม่ โจทย์ใหม่นะครับโจทย์ใหม่เข้าหน้าหนาวแล้ว กอดกันยังไง ถ่ายรูปแล้วให้ดูอบอุ่น กอดกันยังไงถ่ายรูปแล้วให้ดูอบอุ่น <laughs> เอาตรงนี้เอาสิบวินาทีนะท่านผู้ชม โอ้ อาจารย์นักดนตรีกู <laughs> ลดลด อ่ะเปลี่ยนครับเปลี่ยนทีนี้อ่า กอดกันยังไงถ่ายรูปแล้วให้ดูโรแมนติก อาจารย์นักดนตรี ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าน้องปายขัดขืนหน่อยหก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับมา ต่อมามุมนี้ครับ โจทย์ใหม่โจทย์ใหม่ โจทย์ใหม่นะครับท่านผู้ชมโจทย์ใหม่ ลูบหัวโอบไหล่กันแบบไหนให้รู้สึกว่าปกป้องและปลอดภัยที่สุดอ่า เอาล่ะทีนี้ครับท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับเปลี่ยนเปลี่ยนทีนี้เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนครับน้องปายน้องปายทีนี้อ่าเปลี่ยนกัน ลูบหัวหรือโอบไหล่หรือยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่า นุกไม่ทอดทิ้งไปไหน เอายังไง เอาอย่างงี้นะอ่ะ น้องปายเป็นคนลุกบ้างครับน้องปายเป็นคนลุกบ้างสิ ปายเป็นคนลุกฮะ อ๋อนุกนุกรูปใช่ไหมอ่ะโอเคอ่ะ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับสุดท้ายสุดท้ายครับมาตรงกลาง ให้มุมกว้างๆตรงนี้ ถ่ายรูปยังไง ให้เอาใจ เอฟ ซี มากที่สุดครับผม เอาตามสบายครับไม่มีโจทย์นะครับข้อนี้ไม่มีโจทย์ตามสบายเลย สองสาม พอหรือยัง <laughs> โอเคครับสมควรแก่เวลานะครับขอบคุณท่านผู้ชมขอบพระคุณ เอฟ ซี พัทยาและขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับไปต่อที่รถตู้ครับรถตู้นะครับตัดภาพไปที่รถตู้อีกสักครู่